มีเรื่องมาเมาท์มอยให้ขาเผือกได้หูผึ่งกันอีกแล้ว สำหรับนักข่าวบันเทิงตัวแม่อย่าง เต๋าทีวีพูล ที่มักออกมาเปิดประเด็นร้อนๆของคนในวงการบันเทิงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ชี้โพรงให้เหล่ากระรอกสายเผือกได้ตาลุกวาวกันอยู่เป็นประจำ อย่างล่าสุด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ตัวแม่ข่าวเมาส์ก็ได้ปล่อยข่าวเมาส์ระลอกใหม่ ว่าด้วยเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับช่องดัง หลังสั่งปลดพิธีกรฝีปากกล้าแบบฟ้าผ่า โดย เต๋าทีวีพูล ได้โพสต์ภาพที่มีข้อความระบุว่า หุ้นร่วงระนาว หลังช่องดังสั่งปลดฟ้าผ่าพิธีกรฝีปากกล้าล่าสุดทำให้หุ้นตกหมดก่อนปิดตลาดไปของพี่เขาแรงจริง พร้อมแคปชั่นว่า แดงยกแผง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ต่างก็โยงไปถึงกรณีของพิธีกรและเจ้าพ่อเวทีนางงามอย่าง ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ที่เพิ่งออกมาประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรรายการ ครัวคุณต๋อย ออกอากาศทางช่องสาม ซึ่งเมื่อวานนี้ ยี่สิบ กรกฎาคม หุ้น บี อี ซี บริษัท บี อี ซี World จำกัด มหาชนปิดตลาดอยู่ที่ สิบสามบาทเก้าสิบ สตางค์ หุ้นซึ่งตกลงไป สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์